แต่เนี้ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะของผู้ที่ใช้ TikTok ว่าเอ๋พญาวานร
ลองวิเคราะห์ดูครับว่ามันคืออะไร
วันนี้คือพี่เอ๋
เออ
เขามาอธิบายเองเลยนะคุณผู้ชมใน TikTok ของเขาอ่ะ
ครับ
เขาก็มาค่อยๆไล่อธิบายพี่เอ๋พญาวานร
ครับท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมก็ได้ตามหาตัวของคนที่โพสต์ คลิปนะครับ ที่เป็นดวงไฟประหลาดที่เป็นการถกเถียงกันใน โลกโซเชียลที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ ก็ตามพี่เขามาจนถึงที่สวนเขาเลยนะครับ พี่เอ๋พญาวานรครับสวัสดีครับต่อไปเข้าเรื่องเราเลยนะครับ ใน เรื่องของ ดวงไฟที่พี่เอ๋ได้บันทึกภาพไว้ พี่เอ๋พอจะอธิบายสังคมยังไง สำหรับคลิปที่ออกไปนะครับต้องชี้แจง ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ผมเนี่ย วันนั้น เป็นวันที่เข้าเวรสื่อสารซึ่งผมก็เป็นเจ้าพนักงานนะครับแล้วทีนี้ เวลาประมาณ 4 ทุ่มผมต้องเช็ควิทยุก็คือเช็คความชัดเจนของวิทยุนะครับ แล้วตรงหน้า จอของ กล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะมี จออยู่2จอผมเหลือบมองไปเห็นมีแสง แปลกๆนะครับวุบวุบวุบเข้ามา ผมก็เอ้ยแสงอะไรซึ่งปกติแล้วผมก็ไม่เคยเห็นแสงนี้นะครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามีคนมาส่องกบหรือว่ามีคนเอาไฟฉาย มาหาของตรงนั้นแต่ว่า ในเวลา 4 ทุ่มเนี่ยปกติแล้วก็จะไม่มีใครมาด้านหลังนะครับผมก็เลย มาดูที่กล้องนะครับมาย้อนกลับดูก็เห็นว่าเป็นดวงไฟเข้ามา หลังจากนั้นผมก็โหลดลงมือถือนะครับเพราะว่าในมือถือผมเนี่ยจะมี โปรแกรมสำหรับที่จะดูกล้องวงจรปิดได้นะครับซึ่งผมคัดมาเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับที่จริงเนี่ยตรงแสงที่ปรากฏเนี่ย เริ่มต้นจาก 3 ทุ่ม 59 3 ทุ่ม 59.50 นะครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ยาวไปเลยยาวไปประมาณ 10-20 นาทีนะครับจะวกไปวนมาแล้วก็หายไป หายไปเสร็จก็จะมาใหม่นะครับ จนถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับซึ่งรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปดึงออกมาทั้งหมดเพราะว่าผมต้องการแค่แบบอยากให้คนเห็นว่าวันนี้ผมเห็นไอ้นี่นะ ไม่ได้มีเจตนาว่า จะให้คนบอกว่าเอ้ยนี่คือผีนี่คือนั่นนี่เจตนาผมไม่ใช่อย่างนั้นเจตนาคือว่ามันมีแสงอย่างนี้เข้ามาเรามาช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันคือแสงอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมมองของคนที่อยู่ในโซนของ จังหวัดทาง อีสานใต้นะครับซึ่งผมเคยไปบวชอยู่ที่นั่นเนี่ยแสงลักษณะนี้จะเป็นเรื่องปกติของชาวบ้านนะครับแม้กระทั่งแสงที่มัน น่ากลัวที่แบบ เป็นแสงสีแดงวูบวาบวูบวาบเนี่ยชาวบ้านเขาก็เห็นเป็นเรื่องปกติแต่คนที่ไม่เคยเห็นอย่างเราอย่างท่านบางคนเนี่ยก็จะ คิดต่างออกไปนะครับ คิดต่างอาจจะเป็นเรื่องของแมลงเรื่องของหิ่งห้อยอะไรตรงนี้เราก็เอามาคุยกันแต่ผมไม่อยากให้ทุกคนมาทะเลาะกันนะครับเพราะว่า ใน เรื่องแค่นี้นะครับเพราะว่าเท่าที่ผมไปดูมาในเพจแต่ละเพจนี่ก็เริ่มมีการ ภาษาบ้านเราก็จกตากันแล้วนะครับตรงนี้ก็ ฝากเตือนทุกท่านด้วยนะครับฝากเตือนสติตัวเองด้วยว่าดูเพื่อความบันเทิงหนึ่งผมก็เป็นคนนักสร้างคอนเทนต์นะครับ ผมเป็น TikToker ผมเป็นยูทูบเบอร์ Facebook Creator ทุกอย่างผมก็อยากจะมีคอนเทนต์แต่บังเอิญว่าโชคผมดีนะครับโชคผมดีที่มีดวงไฟนั้นเกิดขึ้นนะครับทำให้หนึ่งได้มีทางสำนักข่าว อย่างเช่น ไทยรัฐทีวีอย่างนี้ก็เอาไปลงนะครับ อมรินทร์ทีวีอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เอาคลิปไปลงทำให้การเติบโตของ ช่องของผมเนี่ยใน TikTok เนี่ยก็มีคนเข้ามาเยอะ ก็อาจจะมีการดูคลิปอย่างอื่นของผมไปด้วยเนี่ยผมก็ต้องขอบคุณสำนักข่าวทุกๆสำนักด้วยนะครับที่เอาข่าวตรงนี้ไปลงนะครับมันก็เป็น สิ่งที่สามารถที่ทำให้ผมมีตัวตนขึ้น ในโลกโซเชียลนะครับเพราะว่าในยุคนี้นะครับการที่เราจะ มีรายได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำได้ยากนะครับแต่สิ่งที่ทำได้ง่ายสุดคือการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลแล้วก็ รีวิวสินค้าหรือว่าขายของอะไรต่างๆนะครับจุดประสงค์ของผมคือการทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะ ให้สังคมแตกแยก และผมขอบอกเลยว่า ดวงไฟดวงที่เจอในวันนั้นไม่ว่าจะเป็น วิญญาณหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามผมขอบคุณมากนะครับแล้วก็ผมอาจจะต้องทำบุญให้เขานะครับเพราะทำให้ผมได้ มีคนรู้จักและมีคนรู้จักคำว่าเอ๋พญาวานรเนี่ยไปทั่วประเทศแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็อยากจะให้คนรู้จักพญาวานรแล้วก็อำเภอวานรนิวาส บ้านที่ผมอยู่ด้วยนะครับตรงนี้ก็ มีเพียงเท่านี้จากใจของผมครับเอ๋พญาวานรครับ ท่านผู้ชมครับก็เป็นไปอย่างที่พี่เอเขาได้ชี้แจงนะครับตรงนี้หวังว่าทุกท่าน จะดูด้วยความเพลิดเพลินนะครับเพราะว่าสิ่งที่พี่เอทำก็คือหนึ่งก็คือเป็นการทำคอนเทนต์นะครับแต่ว่าบังเอิญวันนั้นมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น พี่เอก็เลยดึงภาพออกมาให้เราดูนะครับถูกใจนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็รบกวนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ